สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม็กออกัสรถมือสองครับ
และโดนัทออกัสรถมือสองค่ะ
โอ้โหมันต้องทางการขนาดเนี่ยแบบโดนัทออกัสรถมือสอง
ก็โดนัทยังมีรู้
อะไรนะชื่อแม็กมันได้ไหมสวัสดีครับผมแบบแม็กครับออกัสรถมือสองเนี่ยต้องมีท่าไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเอาสีอะไรมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
ไม่คือไม่คือ
แต่งตัว
เป็นไงสีแบบโทนเดียวกันเลยค่ะ
กันมา นี่ ตั้งใจใส่มาอย่างนี้เลย หรือว่า
ใช่แล้ว
มีอยู่แล้วในลิ้นชักเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ตั้งใจใส่มา
นะครับ ก็เอารถสีสัน
ใช่ค่ะ
มาให้คุณผู้ชมดูนะครับ แล้วก็ให้มันเข้ากับในเดือนแห่งความหลากหลายนะในตอนนี้นะครับ เดือนแห่งความหลากหลายทางเพศนะครับผม
มีทุกเพศ
Pride Month
อะไร
เท่าเทียมกันแล้ว ตอนนี้ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกัน
สามารถแต่งงานได้
แต่งงานได้
หญิงกับหญิงแต่งงานได้ชายกับชายแต่งงานได้ค่ะ
ได้หมด แต่งงานกันได้ไม่มีมาพูดแบบเอ้ยแมนแมนเลยไม่มีละเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมมาก็ลองทักกันมานะ
อ่าฮะ ใช่แล้ว
ตัวนี้ก็เป็นรถอเนกประสงค์
ค่ะ
นะ5ประตูในส่วนมากที่เราเลือกกันมา ก็เผื่อคุณผู้ชมและอยากหารถใช้งานในรูปแบบที่มันหลากหลายมากขึ้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคันแรกก่อนเลยดีกว่าไหมทางนู้นเลย
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะคะ
นะครับเริ่มจาก ปีใหม่ๆนะครับนี่ปี 2022 นะ บอกชื่อรุ่นแบบนี้ CHR
โตโยต้า
โอ้โห
ค่ะ
1.8
ไฮบริด
พรีเมียม โอ้โหเนี่ยเพิ่มในเรื่องของระบบความปลอดภัยมา
Safety ใช่แล้ว
เป็นรถขายแฟชั่น
ใช่
ขายดีไซน์ นะครับนี่คุณดูแบบเฮ้ยได้ไหมเดี๋ยวนะคุณลองโพสท่าให้กล้องเขาจับให้จับหน่อยดิมันหรูหราดูดีเอ้ยโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเออจริงว่ะนะครับไปได้เลยอ่ะ
อ้าว
เป็นรถที่แบบแฟชั่นจริงๆนะรูปลักษณ์รูปโฉมเขาแบบดูทันสมัยสีสันสวยไหมตัวนี้
สวยมากค่ะเป็นสีพิเศษด้วยนะคะคันนี้
ชื่อสีว่าอะไร Nebula Blue
เนอะไรนะ อ๋อ
Nebula Blue อย่าให้พูดเยอะ
โอเค หลังคาหลังคา
หลังคาสีเทา
สีเทาสี
สี grey
นี่เป็นไง
โอ้โห
นะคะสีพิเศษแล้วคันนี้นะบอกเลยว่า body เดิม
ใช่สวย
ทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดเลยนะคะเทียบเท่าป้ายแดงเลยคันนี้นะ
ใช่ ใช้ดีนะครับ
ราคาหายไปจากป้ายแดง 40%
โอ้โห
ใช่
น่าใช้นะมือหนึ่งออกห้างนะครับ คันนี้อยู่ 1,149,000 บาท
ใช่แล้วใช่แล้ว
มาคุณโด เดี๋ยวเข้าไปดูคันนี้คันแรกกันเลย
ได้เลย
CHR
1.8
1.8 Hybrid
Hybrid Premium Safety
Premium Safety เพิ่มระบบความปลอดภัยจัดมาครบน้ำเงิน Nebula Blue หลังคาสีเทา
ใช่แล้วค่ะมาดูภายในกันนะคะ
ผมว่าดูเหมาะดีนะกับ ผมมองว่า คนสมัยใหม่อ่ะ มี taste มีสไตล์แบบคุณโดนัทอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับในสภาพรถแบบนี้แล้วก็ตัวของภายในเฮ้ยใหม่ใหม่จริง คุณผู้ชม
ออปชั่นจัดเต็มค่ะระบบความปลอดภัยแบบครบครันเลยคันนี้นะคะ
แล้วสภาพแบบสวยกริบกริบจริงๆนะครับไมล์วิ่งมาอยู่ 46,000ปี
น้อยมาก
2022 นะใช้ได้อีกนานๆ สบายๆยาวแล้วโมเดลนี้เขาแบบไม่ได้มีผลิตแล้วนะ ซื้อเก็บไว้นี่เป็นของ rare ของหายากเลยนะสำหรับใน
เป็น rare item เลย
รุ่นนี้คันนี้นะครับผมน่าใช้งานมากๆนะครับสภาพสวยดีเลยทีเดียวนะใครชอบนะมาดูที่ออกัสของเราได้เลยนะครับผมสภาพสวยสดใหม่น่าใช้จริงไหมอย่างที่เราสองคนว่านะครับมาดูด้วยตามาทดลองขับได้ด้วยตัวเองสำหรับในรุ่นนี้นะครับผมมาเดี๋ยวขยับมาสีฟ้าอีกหนึ่งคันอันนี้ก็ไล่โทนลงมาหน่อย
ใช่เลย ใช่แล้ว
ไล่ราคาลงมานิดนึงแล้วก็ปีถอยหลังไปหน่อยคันนี้เป็นปี 2012 กับตัวแจ๊สตัว 1.5 ตัว V เป็นแจ๊ส TE สีฟ้านะครับผมสภาพสวย
คันนี้ลูกค้ามา turn
อ๋อปกติปีเก่าปีลึกเราไม่ค่อย
ใช่เราไม่ค่อยเราไม่มีจำหน่ายอยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยคันนี้คือลูกค้ามา
ได้เก็บไว้
turn ปุ๊บเนี่ยแล้วรถสวยเราก็เลยต้องเอามาตั้งขายค่ะ
เก็บไว้ดีกว่านะครับวัน่นี้ก็ต้องบอกนะว่าอันนี้คุยแบบตรงๆเลยนะผมบอกคุณไปเลยนะพวกรถปีเก่าปีลึกเนี้ยบางทีจัดไฟแนนซ์ลำบาก
ใช ใช่แล้ว
จัดไฟแนนซ์ยากติดเรื่องปัญหาเรื่องอาชีพแล้วก็จะมีเรื่องพวกดอกเบี้ยหรืออะไรอย่างนี้อีกที่มันค่อนข้างที่จะสูง
ใช่ค่ะ
ซื้อสดดีกว่า
เพราะฉะนั้นซื้อสดก็ได้ค่ะ
สดดีกว่า
แต่ถ้าใครไม่สะดวกซื้อสดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะคันนี้
อ่ะได้นะครับผมก็มาพูดคุยกันเนาะเดี๋ยวไปดูด้านในหน่อยว่าที่บอกว่าเฮ้ยรถลูกค้ามา turn อะไรเงี้ยมันเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในของคันนี้กันนะคะสำหรับแจ๊สจีคันนี้ค่ะ
ไหนคุณโดลอง นั่งให้คุณลูกค้าดูหน่อย โอ้โหดูเข้ากันนะ
อ่ะ
เฮ้ยผมว่าคุณนั่งรถคันไหนก็ดูดีนะ
จริงเหรอคะ
โอ้ดูใช้ได้เลยอ่ะ
คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าด้านในอ่ะเจ้าของเดิมเขาแต่งมาแล้วเหมาะสำหรับพวก วัยรุ่นแต่งซิ่งอย่างเงี้ยก็คือซื้อไปก็คือไม่ต้องแต่งแล้วใช่แล้วค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรนะก็ลาย Kevlar ด้านหน้าแต่เหมือนเขาทำมาแค่ติดแค่นี้เองนะ
ใช่แล้ว
เน้นภายในสวยๆ
และ
นะครับ
หน้าจอค่ะเป็นแบบ Pioneer ด้วยเครื่องเสียงคือแบบ
โอ้โห จัดมาให้
ฮึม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 
บุ้มบุ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีนะไม่ต้องนะ <laughs> beatbox ไม่มีอ้าวว่ามาทำไม
ค่ะและที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปี12ก็จริงแต่วิ่งมาแค่ 90,000 โล
90,000 โล
ใช่แล้ว 90,000 โลเท่านั้น
อ่ะสภาพสวยสดใหม่อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเราเลยเอามาตั้งขายไงคะ
เท่านั้นยังไม่พอเมื่อกี้ทาง product บอกมาว่ายางปี 2024
โหใช้ได้ยาวๆเลย
จัดให้ใหม่4เส้น
เป็นไงนะคะออกัสจัดให้นะคะสำหรับยาง
ฟิล์มใหม่รอบคัน
ฟิล์มใหม่รอบคันเป็นของ
นา
นามิฟิล์ม
มิฟิล์มนะครับจัดไปให้เซรามิกอย่างดีกันความร้อนกันในเรื่องของแสงไม่รบกวนพวกสัญญาณโทรศัพท์มือถือไฟฟ้า
แล้วก็ป้องกัน5ชั้นเลย
จัดให้ นี่เครือเดียวกับของโซล่ากาติดให้ใหม่คันนี้
และที่สำคัญรับประกัน7ปี
7 ปี
เป็นไง
คุ้มจริงคันนี้นะครับผมจัดราคาให้คุณลูกค้าไปหน่อยคันนี้คุณโด
จัดราคาพิเศษเลยค่ะออกัสจัดให้กับราคาคันนี้ค่ะ Honda Jazz 1.5V รถปี 2012 ค่ะจัดไปที่ราคา 189,000 บาทค่ะ
โอ้โหดูอ่านได้นะคะอันนี้
สอบถามได้นะคะ
ชอบจริงๆชอบสวยอ่ะน่ารักน่ารักแล้วเมื่อกี้เข้าไปผมเห็นนะทัศนวิสัยด้านหน้านี่ดีดีมากเลยนะมาคันสุดท้ายสีฟ้า
ชอบไหม มา ใช่แล้ว
อันนี้ก็ต้องบอกว่าสีฟ้าแล้วเนื้อฟ้าไม่ใช่ฟ้าธรรมดา
ขอเสียงคนขับยาริสหน่อยสิ
ตกลงผมเหรอ <laughs> ผมขับตัวก่อนหน้านี้ตัว
อ๋อ
ยาริสจะเรียกหน้าหนวดมันจะมีหนวดมันจะมีหนวดเทาๆไงเรียกยาริสยาริสหนวดนะฮะแต่ตัวนี้สวยแล้วผมว่าสปอร์ตสปอร์ตจริง
หน้าหนวด หน้าหนวด สวยไหม พรีเมียม
ชื่อเขาอะไรนะ 1.2 สปอร์ตพรีเมียมตัวท็อปหลังคานี่ไม่ใช่สีธรรมดา
สปอร์ตพรีเมียม ใช่แล้ว
หลังคาดำตัดกันนะกับในตัวของสภาพรถสีรถคันนี้ปี
ตัดกับ ใช่แล้วค่ะ
2021นะครับ
21
21นั่นแหละ
อ๋อ21
นี่ไม่เดิมอย่างเดียวคือตัวล้อนะครับผมวันนี้ก็เจ้าของเดิมใส่ล้อสีทองของคอสมิกมาให้นะครับ
ใส่ล้อแม็ก
ก็มีทรงหน่อย แล้วก็มีแบบดูตัดกันในตัวของล้อหน่อยดาวตรงกลางสีดำผมว่าก็กำลังโอเคนะ ใครที่ไม่ค่อยแบบพวกชอบรถเดิมๆมากนักสักเท่าไหร่เอาไปแบบขับนะผมว่าโอเคเลยนะสำหรับในรุ่นนี้คันนี้น่าใช้งานด้านในเป็นไง
ด้านในคือแบบ
บอ กลูกค้ายัง
จะบอกว่าด้านในคือแบบว่าเห็นด้านนอกแบบว่าเอ้ยดูสวยดูเด่นอะไรเงี้ยด้านในคือแบบว่าสวยแบบ คือกริปเลยกริปแบบ
กริปเลยนะ
ป้ายแดงเลย
อ่ะมาดูกันดีกว่านี่ก่อนเปิดที่ผมเห็นในตัวเขามีกันนี้ตัวนี้นะกันรอย
เดี๋ยวมาดู นะ กันรอยค่ะ
สี่บานนะครับอ้าวโอ้โห
โอ้โห
คุณโด
เป็นไงคะ ตัวเบาะนะมาเพราะเบาะหนังเนี่ยตัวเบาะจะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนด้วยค่ะและมีในส่วนของด้ายค่ะเป็นแต่งด้ายแบบนี้นะคะบ่งบอกความเป็นตัวท็อปเลย
เป็นกิมมิคเขากิมมิคได้สีฟ้าเข้ากันกับตัวรถด้วยโอ้โหสวยสวย
นะ ใช่ ใช่แล้วนะคะ สวยมากค่ะดูตัวปุ่มนะไม่มีร่องรอยแบบว่าถลอกอะไรเลยนะคะเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคุณแม็ก
เฮ้ยดูดี แพงนะไม่ธรรมดานะครับผม
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
จัดไปเลยดีกว่าที่ออกัสของเรานะครับผมนำคันนี้มาให้คุณผู้ชมนะครับใครหาตัวท็อปสีโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับจัดราคาพิเศษให้หน่อย
ขับไปแล้วมีแต่คนมอง หนีอยู่ไงมองหันหลังเลยเหรอเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอุ้ยยังไงตัวท็อป
แล้ว
โอ้โหโอ้โห
เวลาเราขับมาก็
ค่ะ
อย่างนี้เลยนี่มาน่ารักนี่ กุญแจเขาอยู่ไหนวะเนี่ยนี่นะ นี่แจกกุญแจน่ารักด้วย
เป็นแบบ push start ด้วยคันนี้
นะครับเก็บไว้นี่เขามีกรอบใส่ให้กรอบนึงนะปกติกุญแจเขาจะเล็กเล็กกว่านี้ใส่กรอบใส่อะไรไว้อ่ะสนใจทักมาคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมคุณโดนัท
ออกัสจัดให้ค่ะกับคันนี้นะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport Premium รถปี 2021 ค่ะจัดราคาขายไปที่ 399,000 บาทค่ะ
ดูก่อนได้นะคะ
สอบถามได้นะคะ
นะสอบถามกันได้แล้วผมว่าผมเจอแล้วอะคำไหนที่มันเหมาะกับออกัสที่สุดเวลาลูกค้ามา
สอบถามได้นะคะ
เวลาลูกค้าขับรถผ่านมาเป็นไงพูดดิลูกค้าขับมาปุ๊บ
เนี่ยเหรอ สอบถามได้นะคะ
เดี๋ยวมันต้องมีผมว่าคำนี้แหละกิมมิกเราให้ครับทางออกัสรถมือสองเรา
เรายังมีในส่วนนะคะ warranty ค่ะเครื่องเกียร์ค่ะ2ปี 20,000 โลค่ะทั้งหมด217รายการให้กับคุณลูกค้าด้วย
จัดไปได้เลยเฮ้ยทำไม
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครค่ะมาดูไลฟ์นี้นะคะครูแม็กกับโดนัทนะคะ บอกเลยค่ะ จัดไปเลยกับ จากปกตินะ เรารับประกันในส่วนของอู่เนาะเอาไปเลยนะคะ
ใช่
รับประกันจากศูนย์นะคะศูนย์ไปเลยค่ะ2 ปี 20,000 โลค่ะ
ถ้าดูจากในคลิปมานะครับ
ถ้าดูจากในคลิป
นะครับก็ทักกันมา
หรือ คอมเมนต์ด้านล่าง ว่าสนใจนะคะนะ
นะ ครับเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปนะครับผม
รับไปเลย ใช่แล้วรับไปเลยประกันศูนย์ค่ะ
ได้ครับแล้วก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0804648888 และ 080494
8888 ค่ะ
ที่ออกัสรถมือสองเฮ้ยลูกค้ามา
สอบถามได้นะคะ